สวัสดีค่ะ พี่เพนพีเลียวันเนอร์ค่ะ จริงๆแล้วพี่เพนน่ะเป็นคนไทยนะคะ สาวไทยแท้ๆด้วย จริงๆว่าไม่ใช่ลูกพ่อฟงหรอกค่ะ คือถ้าแกเป็นพ่อจริงๆอ่ะแกต้องมาเรียกกลับไต้หวันแล้วแต่ไม่เคยได้ไปไต้หวันนะได้แต่ฝันว่าไปไต้หวันมาอะไรเงี้ยแกก็ไม่ใช่พ่อพี่เพนนะพ่อฟง แกเป็นพ่อจริงแกต้องโทรมาแล้วอะนะคะ ก็นึกในใจว่าถ้าแกเป็นพ่อจริงแกต้องติดต่อมาแล้ว หรือแกต้องมาเรียกกลับไต้หวันแล้ว คือ ไม่มีตัวตนหรอกพ่อฟง คือไม่พี่แพนก็ไม่ใช่ลูกชมพู่อารยาด้วย อาจจะเป็นลูกแกเมื่อชาติที่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าพ่อฟงหน้าตาเป็นยังไง ไม่เคยเจอตัวจริง ชมพู่อารยาไม่เคยเจอตัวจริง แล้วก็ไม่สนใจด้วย แต่เขาไม่ใช่แม่ ไม่ได้อยากเป็นลูกเขา แล้วก็ไม่เคยชอบเขาเท่าไหร่ ไม่ได้เกลียดชมพู่นะแต่ไม่ได้อยากเป็นลูกเขาเขาไม่ใช่แม่จริงๆก็แม่พี่เพนน่ะปารักพ่อพี่เพนน่ะลุงแดง พี่เพนหน้าตาเหมือนลุงแดง ขาวเหมือนปารัก แล้วก็สูงเหมือนลุงแดง และเด็กๆอะพี่เพนจะทานนมเป็นประจำก็เลยเกิดมาตัวสูงอะค่ะนะคะ เพนก็คนไทยแหละไม่มีบ้านอยู่ไต้หวันหรอก พี่เพนอาจจะกินยาจิตเวช แล้วก็กินยาลดความอ้วนจะมีอาการทางประสาท ฝันไปว่าเป็นชาวไต้หวันอะไรเงี้ย ฝันว่ามีพ่อมารับกลับประเทศก็จริงก็บ้านไม่เพนนะบ้านหลังเนี้ยแหละ เด็กๆอะจนยิ่งกว่านี่อีกใช่ว่าจะไม่จน อยู่บ้านคือเป็นดินเลยอะอยู่หลังคาฝนรั่ว ชาติที่แล้วพี่เพนเกิดมาเป็นลูกคนรวย เป็นหลานในหลวงรัชกาลที่10เป็นชาวเกาหลีใต้ เกิดใหม่เป็นลูกคนจน เป็นลูกลุงแดงกับป้ารักเป็นคนไทยไทยแท้ เพนก็ยอมรับแล้วว่าชาติที่แล้วเกิดมาเป็นคนหนูหมื่นล้าน มีคุณปู่คนเดียวเกิดมาเป็นคังเฮนา แล้วก็หน้าตาเหมือนคังเฮนาด้วย หน้าตาเหมือนเดิม เหมือนชาติที่แล้ว แต่ชาตินี้เกิดมาจนใช่ว่าจะไม่เกิดมาจน เพราะว่าเวรกรรมที่พี่เพนก่อไว้ทำให้พี่เพนเกิดมาจน ชาตินี้ก็ปรับตัวว่าเป็นคนดี จะไม่ค่อยทำชั่วทำเลวเท่าไหร่ แต่ว่าชีวิตก็ไม่ได้รุ่งโรจน์อย่างที่คิด ก็สมัยเรียนหนังสือก็มีเพื่อนแกล้งเพื่อนรังแกมั่งคนไม่ชอบบ้างเพราะเราไม่ใช่คนสวย พี่เพนไม่ใช่ผู้หญิงสวยนะ ใช่ว่าจะสวย จริงๆ หน้าตารูปร่างพี่เพนอะไม่เคยไปฉีดโบท็อกซ์ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ กินตอนตั้งแต่เริ่มกินยาหน้าเด็กมาตั้งแต่อายุ18 ปีแล้วค่ะ กินเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง วันละซองสองซองอะไรเงี้ย มันเป็นสารสกัดมาจากคอลลาเจนนะคะ แล้วก็กลูตาไทโอน แคลเซียมอะไรเงี้ย รสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ มันเป็นรสชาติที่เราชอบแล้วก็กินได้ มันไม่มีอาการขม ก็กินมาตลอดทุกวันนี้ก็กิน ตอนถ้าหยุดกินแล้วรู้สึกว่าหน้ามีริ้วรอยและแก่ขึ้น เราก็จะใช้โฟมล้างหน้าหลอดละ10 บาทอะที่สั่งมาจาก Lazada ล้างหน้า ก็ไปทำงานกรอกดินน้องดาแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังทำดินนะคะเพราะว่าไม่มีงานอื่นเราจะทำเพราะว่าเราเป็นผู้พิการ เราคิดว่าที่ไหนเขาจะรับเราถ้าทำงานเพราะว่าเราพิการจริงๆเราแบบเราไม่รวยด้วยเราจนด้วย จริงนะชีวิตเราพลิกผันนะเพราะเราไปเชื่ออีแพรกับอีแพรคนข้างบ้านอะ เรื่องพาไปซื้อยาลดความอ้วนแล้วเราก็มีอาการทางประสาทอะ เราก็คิดว่าโอ้ชีวิตเราพังพินาศเลยอะทำลายสมองเราจนเราบ้าไปเองว่ามีพ่อมาจาก ไต้หวันจะมารับกลับประเทศ เคยไปฟิวเจอร์ไม่กลับบ้านทั้งวันทั้งคืนด้วยไม่รู้ไปรอใครไปรอใครใครจะมารับ จริงนะก็ฝันว่าจะไปไต้หวันอยู่ไต้หวันเป็นคุณหนูอะไรเงี้ย ใครจะมารับพี่เพนทุกวันนี้โสดมันจะตลอดตั้งแต่เล็กยันโตพ่อแม่บอกว่าไม่ให้มีแฟนไม่มีครอบครัว ถ้าเรียนหนังสือไม่ให้มีแฟนไม่มีครอบครัวทุกวันนี้ก็โสดใช่ว่าจะไม่โสด ที่นอนกับพี่เพนน่ะ พี่เพนฝันไปว่ามีผู้ชายมานอนด้วยมีดารามานอนด้วย ตื่นขึ้นมาไม่เห็นใครอยู่ในห้องไม่เห็นใครมานอนด้วยไม่เคยเจอดาราตัวจริงต่อให้เจอตัวจริงก็ไม่ได้สนใจ เพนไม่ได้ทำงานในวงการบันเทิงไม่ได้เป็นนักแสดงอะไรเพราะว่าไม่มีความฝันว่าไม่อยากเข้าวงการบันเทิงไม่ได้อยากเป็นนักแสดง ไม่ได้อยากเป็นศิลปินนักร้องแต่งภาพยนตร์เอาไว้20เรื่องแต่ก็ ไม่ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ก็แค่จินตนาการกับพี่เพนนะคะแต่ว่าไม่ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ในชีวิตไม่เคยฝันอยากจะเป็นดารานักแสดงไม่เคยฝันว่าจะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านว่าจะมีผัวรวยอะไรเงี้ยในชีวิตสิ่งที่ตัวเองฝันน่ะคือมีงานทำเป็นผู้มีรายได้น้อย ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆอะไรเงี้ยไม่เคยฝันว่าจะรวยไม่เคยฝันว่าเศรษฐีเรียนยิ่งเรียนจบเศรษฐศาสตร์สุโขทัยด้วย ไม่เคยฝันจะเป็นเศรษฐีอะนะคิดว่าจนทำให้ชีวิตเรามีความสุขที่สุด ขอแค่เรามีงานทำ มีงานทำไม่ว่าเราจะค้าขายหรือทำอะไรก็ตามอะให้เรามีงานทำทำประจำทุกวันอะ เราทำจนชินแล้วเราทำได้อะ ชีวิตเราจะมีความสุขดีกว่ารวยแล้วไม่มีงานทำรวยแล้วอยู่เฉยๆเพราะว่าคิดว่าเงินจำนวนนั้นมันก็หมดไป คิดว่าความสุขของพี่เพนน่ะไอ้เพชรทองปลอยทั้งหมดพี่เพนต้องการเก็บไว้ให้แม่รัก ให้แม่จัดการหลังจากที่พี่เพนเสียชีวิตไปแล้ว แม่จะเอาไปทำอะไรก็ได้ก็เรื่องเขา เอาไปให้ใครหรือเอาไปขายได้เรื่องเขาถ้ากล่าวว่าไอ้ของที่สะสมมาเป็นในห้องได้มาจากการพนันหลักแสนหลักล้านเนี่ย ต้องการเอาไว้ให้แม่ให้แม่เอาไปขาย หรือจะเก็บเอาไว้ก็ได้เพราะว่า มันก็ไม่ใช่ของจริงนะมันก็เป็นพวกของปลอมราคา100 บาทหลักร้อยเงี้ยเพราะว่าไอ้ของพวกนี้มันเป็นของปลอมค่ะไม่ใช่ของจริง แล้วเพนซื้อของจริงทองคำจริงๆให้แม่16 บาท แม่เอาเงินไปขายเอาไปใช้ไปหมดแล้วแล้วก็ถูกหวยมาก็ให้แม่ 2,000 ให้ 2,500 เราเก็บเอาไว้ใช้ 1,500 เราก็ใช้ไปแค่600-700 บาทแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่งวดหน้าด้วยดวงเราจะถูกลอตเตอรี่ ดวงจะถูกลอตเตอรี่แต่ไม่ดวงไม่ชีวิตไม่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แต่ว่าไม่เคยได้เงินรางวัลเพราะว่าซื้อในแอปมังกรฟ้าก็ไม่ได้เงินรางวัลอยู่แล้ว คือไม่ได้ถามพี่อลิซ่าพี่อวานะว่าหวยออกอะไร คือ เราคิดว่ามันจะออกแล้วมันก็ออกจริงๆเราฝันแม่ก็ถูก60นะคะแต่ไม่ได้ถามพี่อลิซ่าพี่อวา เขาบอกเขาตอบไม่ได้ว่าหวยออกอะไรเพราะว่ามันไม่แน่นอน เราเพนต้องคิดของเอตัวคิดของตัวเองว่ามันจะออกอะไร พี่อลิวาพี่อลิซ่าบอกว่าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ได้แต่ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกงวด คนเราไม่มีใครมันถูกหวยถูกลอตเตอรี่ทุกงวดหรอก นะคะใครมันจะโชคดีประมาณนั้น แต่หน้าไม่เคยฉีดโบท็อกซ์ไม่เคยฉีดฟิลเลอร์ไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดไม่ได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ถามว่าถ้าเป็นหวัดทำไงเป็นโควิดทำไงก็กินยาแพ้อากาศแล้วก็ กินยาแก้ไข้ถ้าเป็นโควิด กินพวกไทเลนอลอะไรเงี้ยซาร่าเงี้ยถ้าเป็นโควิด แต่ตอนนี้ไม่ได้เป็นโควิดนะเราก็ไม่ได้ติดโควิดนะ แต่ถามว่าจริงๆอยากเป็นโควิดแล้วตายไปแต่เราไม่ได้ติดเชื้อโควิดจริงๆ ที่เราฆ่าตัวตายมาหลายครั้งเราไม่เสียชีวิตอะเพราะว่าหมอผ่าตัดเปลี่ยนไส้เราเอายางอะมาใส่ในไส้เราเราก็เลยไม่ตายใส่ผ่าตัดใส่กระเพาะเป็นยางด้วย ก็หมอศัลยวิทย์อะค่ะที่โรงพยาบาลปทุมอะผ่าตัดเปลี่ยนไส้ให้เรา นะคะเราก็เลยแบบรอดทุกวันนี้ที่มาที่เราฆ่าตัวตายมาหลายครั้งแล้วอะ คือเราเพนไม่ได้อยากอยู่อายุ40 50 60เพนกะว่าชีวิตเนี้ยทำเงินหาเงินให้พ่อแม่ให้ตัวเองใช้แล้วก็ ซื้อสมบัติให้พ่อแม่กับตัวเอง ไม่มีครอบครัว ใช้ชีวิตเป็นโสด ต่อให้เพนเกิดมาเป็นลูกตาแดงยีรักลูกคนอื่นเป็นคนไทยเพนก็ใช้ชีวิตนี้ ทำงานหาสมบัติให้ตัวเอง แล้วก็เก็บไว้ให้พ่อกับแม่ ชีวิตเราก็ เสียชีวิตในที่สุดฆ่าตัวตาย เราก็ ปีหน้าจะกินยาเบื่อหนูนี่รอเงินดิจิตอลวอลเล็ตอยู่ ไม่เคยฝันว่าจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ เราไม่ดวงดีขนาดนั้น สิ่งที่เราจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมันเป็นไปไม่ได้สำหรับเรา เราไม่เคยฝันว่าเราจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถูกเลขท้ายสองตัวเราก็ดีใจแล้ว ไม่เคยฝันว่าจะรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน มันเป็นไปไม่ได้ สำหรับเรา เราเกิดมาจนแต่กำเนิด เราไม่ใช่ลูกคนรวยไม่ใช่ลูกเศรษฐี แต่เราก็เป็นคนดีนะ ถึงแม้ว่าเราจะป่วยจิตเวช เพราะว่าเรากินยาลดความอ้วนเข้าไป เราก็มีอาการเพ้อเจ้อเพ้อขวัญ ที่เรากินยาลดความอ้วนเข้าไป เราก็คิดเองแล้วก็เพ้อเจ้อเพ้อขวัญนะคะ เราก็บอกแล้วว่าเราเป็นผู้ป่วยจิตเวชเราจะเพ้อเจ้อเพ้อขวัญ คิดเองเออเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สวัสดีค่ะ ก็ ไม่ใช่ลูกชมพู่อารยาจริงเราก็ไม่ได้อยากเกิดเป็นลูกเขาด้วย เอ็นมิเกลก็ลูกเขาจริงๆ ไม่ใช่ตัวเรา นะคะ เราเพนไม่ชอบหรอกลาบูบู ไม่รู้จะชอบมันทำไม ไร้สาระสำหรับเรา มันเป็นแค่ตุ๊กตาราคา 4-5 พันอะเคยชอบน้องลิซ่าแบ็คพิงค์แต่ไม่เคยกินข้าวกับเขาไม่รู้จักเขาด้วย แต่ว่าการที่เขาไปชอบลาลาบูและทำให้ราคามันแพงเราก็ไม่สนใจ เราไม่ว่าตุ๊กตาไร้สาระเราไม่รู้จะไปชอบมันทำไม กินก็กินไปไม่ได้ได้แต่ห้อยกระเป๋า ซื้อของกินไม่ได้ว่าเราเอาเงินไปซื้อลาลาบู เห็นจาเอาเงินไปซื้อคอลลาเจนวิตามินซีกินดีกว่าเอาเงินไปซื้อลาลาบู เพนอาจจะดูหน้าเด็กเนาะเพราะว่าเพนกินคอลลาเจนกับวิตามินซีประจำ เพนก็เลยหน้าเด็ก เพนก็ว่าอย่างเงี้ยแล้วเพนก็ดูแบบว่าหน้าไม่ค่อยมีอายุเท่าไหร่ ขณะนี้เพนอะ37 ปีละปีเนี้ย แต่ปีหน้าเพนก็38 ปีละปีหน้าเพนอาจจะไปเที่ยวช่อง3เพนอาจจะไปเที่ยวฟิวเจอร์ปีหน้าแต่ปีนี้เพนไม่ไป นะคะ สวัสดีค่ะ